ถ้ามีใครสักคน มองมา เขาคงคิดว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยวิธีที่เธอ ทำที่ให้ความสำคัญ จนฉันบางทีก็ยังเผลอ เผลอทุกทีที่เธอ
มาก่อน
ขอฟังนี้บ้างฮะ
ก็ไปตามที่เธอ
ภูมิใจในแฟนคลับตัวเอง ดีที่รู้ทัน ว่าเธอไม่ได้คิด อะไร ก็อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมเธอไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ โอ้โห แต่มันก็ไม่จริง ฉันนั้นมันเข้าใจ เธอ อยู่ เพราะรู้จักเธอ มาก็นานนานรู้ว่าเธอไม่เคยคิด ไม่มีเรื่องรักกัน เราเป็นเพื่อนกัน ก็เลยทำได้แค่เตือนว่าไงครับผมใครร้องได้ช่วยร้องดังหนึ่งว่า น่ารักมาก ไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ โอ้โหแต่มันก็ไม่ ไม่จริงเธอ แล้วสุดท้ายแล้วครับว่าง่าย อย่าทำอย่าง ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ และอย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันคงไม่จริง เป็นเพลงของพี่เบิร์ดนะครับผม ช่วงนี้ร้องบ่อยสักนิดนึงนะฮะเพราะว่า <laughs> กำลังรอเพลงของตัวเองอยู่นะครับตอนนี้ก็มีผลงานอีกอีกสักพักหนึ่งคงจะได้รับชมกันเต็มๆนะครับผมสำหรับเพลงของฟลุกเองนะครับ แล้วก็ จริงๆเรียกว่าเพลงของฟลุกเองไหม ก็ไม่เชิงว่าเป็นเพลงของฟลุกเองนะต้องบอกว่าเป็นเพลงของฟลุกแล้วก็แฟนคลับฟลุกด้วย นะครับผม และนอกจาก เป็นเพลงของฟลุก ของ เอฟ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ยังเป็นเพลงของ ซี เอฟ เอฟ ซี ด้วยนะครับก็คือเป็นแฟนคลับคนจีนนะครับแต่ เอ่อจะเกี่ยวข้องกันยังไงกับคนจีนยังไงก็ต้องคอยติดตามคอยลุ้นกันนะครับผม เพราะว่า เอาไว้ติดตามเองดีกว่า พูดไปก็ เป็นไงบ้างครับแฟนคลับดิว <laughs> ทำไมฟุกร้องเพลงเร็วไม่เห็นขึ้นมาเต้นได้มั้ง
เขาก็ซื้อมา
ครับคิดถึงฟุก
นี่แหละ
ขอบคุณมากครับฟุกก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับผม
มีในห้างเนี่ยแหละ
ฮะ เมื่อไหร่ฟุกจะกลับมามีทีมงาน Exact อยู่ไหมฮะแถวนี้ อุ้ย <laughs> ก็ถามว่า ก็ฟุกหยุดไปนะเพื่อที่จะ สร้างผลงานนะครับที่ที่ที่ดีขึ้นคงจะได้เห็นกันแน่นอนนะครับผม อ่ะ เพลงอีกเพลงหนึ่งที่ฟุกคงจะได้ร้องเป็น